สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวหงทองแปดแปดแปดนะครับผมจะให้เทคนิคการที่ไปนำเสนอสมุนไพรหวงจือนะครับให้พี่น้องที่ไม่ได้เจ็บได้ป่วยนะครับอย่างเช่นกรรมกรก่อสร้าง ชาคนทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยชาวสวนชาวนาชาวไร่หรือคนอายุมากที่ชอบดื่มเหล้าดื่มเบียร์อยู่เป็นประจำนะครับแต่สุขภาพคนเหล่านั้นไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับแต่อาจจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไม่ปึงไม่ปังไม่แข็งแรงอย่างนี้เป็นต้นสมุนไพรจีนเจ็ดสิบแปดชนิดนะครับซึ่งมีหญ้านอนมีโสมสันซีไม่มีแอลกอฮอล์ตัวนี้สำหรับคอเหล้าคอเบียร์อาจจะไม่ค่อยชอบเพราะรสชาติไม่ปื๊ดเข้าถึงหัวใจนะครับเอาละเราจะทำตลาดอย่างทะลุทะลวงได้อย่างไรกับสมุนไพรหวงจือสำหรับคนที่ไม่เจ็บไม่ป่วยบางคนว่าฉันไม่ป่วยฉันไม่กินหรอกสมุนไพรเออเอาละลองดูนะครับไม่ได้เจ็บได้ป่วยนี่ละอยากจะปึงปังแข็งแรงเป็นอายุวัฒนะอายุยืนยาวหรือว่าไม่เจ็บไม่ป่วยนี่ป้องกันไว้ เอาสมุนไพรนะครับตัวนี้นะครับเทใส่แก้วหนึ่งแก้วนะครับแก้วตวงเขามีนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับซื้อเหล้าสี่สิบดีกรีนะครับเหล้าสี่สิบดีกรีมาหนึ่งขวดนะครับมาหนึ่งขวดแล้วก็เทใส่แล้วก็ดองไว้นะครับก่อนทานข้าวนะครับข้าวเย็นหรือข้าว สักสามสิบนาทีสักครึ่งชั่วโมงกึ๊บไปสักหนึ่งหนึ่งก้องอ่ะหนึ่งก้องน่ะเล็กๆนะหนึ่งกั๊กหรือหนึ่งก้องอ่ะเอากั๊กก็ได้ก้องก็ได้แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็กินเป็นแหมขวดเล็กขวดใหญ่กินเป็นแบนๆก็มีแต่สำหรับคนเพื่อสุขภาพก็เอาสักกึ๊บ สองกึ๊บก่อนอาหารทุกๆวันนะครับรับรองเลยนะครับสมุนไพรนี้นะครับพอเราเอาสมุนไพรนี้ไปให้คนที่ไม่เจ็บไม่ป่วยไป ไปผสมแอลกอฮอล์ผสมเหล้านะครับผสมเหล้าสี่สิบดีกรีแล้ว แต่ไอ้ส่วนที่เป็นแม่บ้านเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคนเหล่านั้นนะครับจงอย่าไปผสมเหล้าไปทานเพื่อสุขภาพอย่างยายตาหรือคนที่มีปัญหาสุขภาพเอาไปให้ชิมแต่ตัวเรานี่ขวดเดียวนี่ชิมได้เป็น ทานด้วยใส่เอาผสมเหล้าทานได้เป็นเดือนๆนะครับพอคนไม่ป่วย มีไม่มีปัญหาสุขภาพทานผสมแอลกอฮอล์ผสมเหล้านะครับทุกทุกวันกินวันละ กึบวันละกึบวันละกึบทุกวันร่างกายแข็งแรงดีแต่ส่วนที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับก็ให้ภรรยาก็ได้ให้แม่ก็ได้ให้พ่อก็ได้ทานทีละสิบซีซียี่สิบซีซีทุกวันเพื่อบำรุงสุขภาพของท่านเหล่านั้นแล้วการตลาดจะกระจายกระเจิดกระเจิงไปแบบมหากาพย์เลยครับผมรับรองว่าสูตรนี้นะครับทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับและเพราะอะไรครับเพราะสมุนไพร ไปผสมให้คอที่กินเหล้าคนกินเหล้าก็จะคุยคุยแล้วพี่น้องของคนกินเหล้าพ่อแม่ญาติพี่น้องแต่ไม่แต่เขาเห็นว่ามันดีนะครับก็จะซื้อไปเพื่อบำรุงการบำรุงร่างกายการตลาดก็จะเกิดอย่างมหากาพย์ถ้าเรามัวแต่ไปขายสมุนไพรให้คนป่วยคนป่วยจะเชื่อหมอ และเชื่อเชื่อสมุนไพรตัวอื่นๆหรือเชื่ออาหารเสริมหรือเชื่อญาติพี่น้องแล้วหรือไม่เชื่อเลยเพราะกลัวกลัวจะเป็นอันตรายเพราะหมอเขาสั่งห้ามอย่างนี้เป็นต้นเราทำตลาดกับคนไม่ป่วยแล้วเราจะประสบความสำเร็จนะครับเราจะมีรายได้นะครับด้วยและก็ชวนมาทำธุรกิจหรือว่ามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทหงทองแปดแปดแปดและจะมีรายได้ตั้งแต่วันละห้าร้อยขึ้นไปนะครับแม่คลิปนี้อยากจะให้พี่น้องของเรานะครับเอาวิธีการนะครับเอาวิธีการของผมนี่ ไปใช้และไปทำการตลาดและประสบความ แล้วจะประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ